ครับนี่นะครับลักษณะของไผ่มังกร เดนโดรซาลามัสซินิคัสเป็นไม้ที่อ้างอิงว่า นำเข้าจากมณฑลยูนนานเพาะเมล็ด จากประเทศจีนนะครับ ลักษณะใบทั่วไป จะมีใบค่อนข้างใหญ่ ครับ ต้นนี้รากน่าจะทะลุถุงลงดินครับก็เลยต้นสูง ท่วมหัวไปแล้ว นี่นะครับมีอยู่ ต้นหนึ่งนะครับ มีการกลายพันธุ์ ลักษณะใบ แต่สายพันธุ์คาดน่าจะวางไม่นิ่งครับ เพราะใบข้างบนเริ่ม